ตามแบบสัญญา แต่ว่าเราเบิกเงินให้เขาตามสัญญา เช่นอย่างงานกรณีถนนลูกรังนะคะ ถนนลูกรังเนี่ยตามแบบหรือตามอะไรเนี่ยต้องกำหนดว่าคุณต้องมีการลงลูกรัง แต่ข้อเท็จจริงนะคะ ข้อเท็จจริงที่ตรวจพบเนี่ยไม่มีการลงลูกรังแต่เบิกจ่ายเงินให้เขานะคะ หรือการกำหนดความกว้างยาวของถนนไว้ที่ หก เมตร แล้วก็ สามสิบ เมตร แต่ไปตรวจวัดจริง ตรวจวัดจริงได้เพียง ห้า เมตรกับ สิบสาม เมตร ซึ่งต่ำกว่ารูปแบบ แต่คุณเบิกเงินให้เขา ถ้าไม่เบิกมันคงจะไม่มีปัญหา แต่อันนี้เบิกจริงตามปริมาณในสัญญานะคะ หรืองานรื้อย้ายเสาคอนกรีต ในสัญญากำหนดไว้ว่า สามร้อยแปดสิบ ต้น แต่ข้อเท็จจริงดำเนินการเพียง สามร้อย ต้น แต่เบิกจ่ายให้เขา สามร้อยแปดสิบ ต้น ตามปริมาณที่ระบุในสัญญานะคะ สภาพงานก่อสร้างชำรุด ตรงนี้จะเป็นกรณีที่เข้าตรวจสอบสภาพพื้นที่ก่อสร้างจริงของสตง สตงจะไล่เข้าไปตรวจสัญญาที่มีการส่งมอบงานงานแล้วเนี่ย ปรากฏว่าส่งมอบงานไปแล้วเนี่ยเพียงไม่กี่เดือนนะคะ สักเดือนสองเดือนเนี่ยประมาณนี้ ก็เข้าไปตรวจก็จะพบว่าอย่างกรณีงานสะพานก็จะพบว่าคอสะพานคอนกรีตขาดชำรุด อันนี้จะคนคนละประเด็นกับที่ทางหน่วยงานจะมาชี้แจงว่ามันเป็นถนนบนคันคลองที่มีรถวิ่งมันจะไม่ใช่นะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ชัดๆก็คืออย่างก่อสร้างสะพานคอนกรีต ซึ่งเพิ่งส่งมอบงานไปเดือนเดียวเนี่ยมันไม่น่าจะพังหรือชำรุดเร็วนะคะ อันนี้สตงเขาก็ตั้งข้อสังเกตให้ตั้งกรรมการสอบสวนด้วย หาผู้รับผิดในส่วนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากตั้งสอบสวนแล้วเนี่ยเขาก็ให้ดูถึงกรรมการตรวจการจ้างผู้ควบคุมงานว่าในขณะที่ตรวจรับงานเนี่ยความบกพร่องในส่วนเนี่ยมันเกิดขึ้นในขั้นตอนไหนเพราะเนื่องจากว่าเพิ่งผ่านมาไม่นานนะคะ เกี่ยวกับการนำดินนะคะนำดินที่ได้จากการขุดเนี่ยไปถมที่เอกชน กรณีนี้เนี่ยการนำดินที่ขุดได้เนี่ยไปถมที่เอกชน แม้ว่าเอกชนจะให้ความยินยอมก็ตาม แต่ในตามระเบียบแล้วเนี่ยมันไม่ถูกต้อง เพราะว่ามันทำให้ราชการเสียหาย จากการที่ไม่ได้คิดคำนวณราคาดินในส่วนนี้ และมองว่าอาจจะเป็นกรณีการเข้าข่ายว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนได้นะคะ การตรวจรับงานที่ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญา เช่น ในกรณีของประเด็นของดินนะคะ ตามเงื่อนไขกำหนดไว้ว่าผู้รับจ้างเนี่ยจะต้องนำดินที่ขุดได้เนี่ยไปทิ้งอย่างที่ที่กำหนดไว้ แต่ข้อเท็จจริงไม่มีการนำดินตัวนี้ไปทิ้งอย่างที่กำหนด แต่มีการเบิกจ่ายเงินค่าขนดินตัวนี้ให้เขา แล้วดินตัวนั้นก็เอามาตกแต่งคันคลองนะคะ แต่เบิกเงินส่วนขนย้ายให้ผู้รับจ้างไปเรียบร้อยแล้ว หรือผู้รับจ้างเนี่ยปฏิบัติงานไม่ครบถ้วนตามรูปแบบ กรณีที่ชัดเจนมากจะเป็นเกี่ยวกับบ้านพักนะคะ บ้านพักหรืออาคารสถานที่เนี่ยสตงมักจะเข้าไปตรวจในส่วนนี้ สตงเขาจะดูละเอียดมาก เขาจะเข้าไปดูถึงว่าทำไมไม่มีอะไรนะที่แขวนกระดาษชำระกระจกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะดูถึงขนาดนั้น พอเขาไปดูปุ๊บเนี่ยซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นตัวจุกจิก แต่จริงๆแล้วตาม ตามกำหนดในสัญญาเนี่ยลักษณะของห้องน้ำหรือบ้านพักเนี่ยจะต้องมีอย่างนี้หรือการนับจำนวนกลอนหน้าต่างสตงจะเข้าไปตรวจนับเลยว่าต้องมีเท่านี้บานเท่านี้แต่เมื่อตามแบบเป็นเท่านี้แต่เวลาก่อสร้างเนี่ยมีการปรับไปให้ ไม่เป็นไปตามรูปแบบทั้งในส่วนที่ดีกว่าแล้วก็ต่ำกว่าสตงเขาก็ท้วงทั้งนั้นในส่วนดีกว่าเขาก็มองว่าทำได้ยังไงในส่วนต่ำกว่าเงินส่วนต่างหายไปไหนนะคะ อันนี้กรณีที่ไม่เป็นไปตามสัญญา หรือกรณีการนำงบประมาณที่ ที่ได้รับในกิจกรรมหนึ่งไปจ่ายค่างานให้กับอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะจะมีทั้งในส่วนของงานจ้างเหมาแล้วก็งานดำเนินการเองนะคะตัวอย่างของกรณีงานจ้างเหมาในส่วนนี้เช่นอย่างกรณีงานซ่อมแซมถนนลาดยาง เอ นะคะยกตัวอย่างนะคะถนนถนนซ่อมแซมลาดยาง เอ เนี่ยมีระยะทางสามร้อยเมตรนะคะงานจ้างผู้รับจ้างเนี่ยดำเนินการตามสัญญาไปเพียงแค่สองร้อยเก้าสิบเมตรแต่ตามสัญญานี่คือสามร้อยเมตรนะคะแต่เรามีการเบิกเงินให้เขาสามร้อยเมตรถามว่าแล้วอีกสิบเมตรมันหายไปไหน เออมันมีไหมเข้าไปสังเกตพื้นที่ก่อสร้างอีกสิบเมตรเนี่ยมันได้มีการทำแต่ว่าเป็นการทำเมื่อ ปีก่อนๆนู้น ซึ่งขณะที่ทำตอนเมื่อปีก่อนๆนู้นเนี่ยหน่วยงานไม่ได้ตั้งงบประมาณในส่วนนั้นไว้ก็ให้ผู้รับจ้างดำเนินการไปก่อนแล้วก็มาตั้งงบประมาณในปีถัดมาเนี่ยเพื่อชดตรงนั้นก็เลยต้องทำสัญญาในปี ปีปีถัดมาเนี่ยเผื่อตรงนั้นแต่ข้อที่จริงไม่มีการดำเนินการแต่เบิกจ่ายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของจริง หรือในส่วนของงานทำเองนะคะในส่วนของงานทำเองเมื่อกี้คือส่วนตัวอย่างของส่วนของงานจ้างเหมาในส่วนของงานทำเองนะคะที่นำงบประมาณของกิจกรรมหนึ่งไปจ่ายให้กับอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะเช่นอย่างงานก่อเอ่องานปรับปรุงระบบก่อสร้างสถานีสูบน้ำนะคะมีการจัดหาวัสดุรูปแบบครบถ้วนตามรายการเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าในในการจัดหาเนี่ยอาจจะมีการฟันราคาหรืออะไรก็ตามทำให้มีเงินเหลือนะคะมีเงินเหลือจากกิจกรรมนั้นคือกิจกรรมนั้นสำเร็จวัตถุประสงค์ไปแล้วแต่มีเงินเหลือ แต่นำเงินเหลือตัวนั้นเนี่ยกิจกรรมเนี่ยนำมาซื้อวัสดุแล้วมาปรับปรุงถนนภายในโครงการ โดยที่ตรงนี้ไม่ได้ขออนุมัติเปลี่ยนแปลงเงินเพื่อมาใช้นะคะตรงนี้สตงมองว่าผิดถึงแม้จริงๆแล้วโครงการไม่ได้มีเจตนา แต่ว่าสตงมองว่าคุณไม่ได้ขออนุมัติเปลี่ยนแปลงแต่คุณซื้อซื้อวัสดุมาดำเนินการในส่วนนี้เพิ่มเติมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือไม่ถูกต้องนะคะ ขาดความชัดเจนในการจ่ายเงินล่วงหน้าให้กับผู้รับจ้างนะคะอันนี้จะเป็นกรณีที่ว่าผู้รับจ้างขอเบิกเงินล่วงหน้าและหน่วยงานก็ดำเนินการจ่ายเงินล่วงหน้าให้ผู้รับจ้างไปแล้วแต่จากการที่เข้าไปตรวจสอบพบว่าหน่วยงานไม่มีแผนการใช้จ่ายเงินของผู้รับจ้างนะแล้วก็ปรากฏว่าการสั่งเข้าทำงานเนี่ยดำเนินการหลังจากจ่ายเงินไปแล้วถึง สองถึงสาม เดือนและไม่มีแผนความชัดเจนว่าผู้รับจ้างจะไปนำไปใช้จ่ายเพื่อการใดอันนี้จะไม่มีรายละเอียดเลยในส่วนนี้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับรายงานประจำวันขาดความชัดเจนนะคะ อันนี้น่าจะสลับหัวข้อผิดนิดนึงนะคะแต่เดี๋ยวพูดตรงนี้รายงานประจำวันขาดความชัดเจนตรงนี้เนี่ยหมายความว่าในการจัดทำรายงานประจำวันของผู้ควบคุมงาน เนี่ยจะไม่เขียนรายละเอียดปกติแล้วเนี่ยหน้าที่ของผู้ควบคุมงานในการจัดทำรายงานประจำวันเนี่ยจะต้องจดบันทึกทุกอย่างโดยละเอียดไม่ว่าจะเป็นสภาพดินฟ้าอากาศนะคะสภาพดินฟ้าอากาศจำนวนของจำนวนคนงานของผู้รับจ้างปริมาณงานที่ผู้รับจ้างดำเนินการได้ว่ามีอะไรบ้างทำไมดินฟ้าอากาศถึงมีสาระถึงมีความสำคัญเพราะว่าพวกนี้จะเป็นข้อมูลที่จะสื่อเป็น ในต่อไปในภายหน้าว่าหากมีการขออนุมัติ ขยายอายุสัญญาหรืองดค่าปรับโดยอ้างเหตุว่าสภาพดินฟ้าอากาศไม่เหมาะสมมีน้ำท่วมเนี่ยรายงานประจำวันตรงนี้จะเป็นส่วนที่มีมีส่วนช่วยในเรื่องนี้นะคะแต่พบว่าบางหน่วยงานเนี่ยไม่ระบุหรือบางหน่วยงานเนี่ยความที่อาจจะคุมงานมากก็เลยพิมพ์พิมพ์เป็นคอมพิวเตอร์สำเร็จรูปไปเลยเป็น pattern เลยเหลือแค่วันที่ที่จะหยอดเท่านั้นนะคะโดยพิมพ์ไว้เรียบร้อยว่าท้องฟ้าแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใสแล้วก็เหลือแต่เนื้องานที่หยอดพอตรงนี้ปั๊บเนี่ยในข้อเท็จจริง มันก็จะมาแย้งกับว่าที่คุณให้เหตุผลว่าสัญญานี้จะต้องขยายให้เขาจะต้องงดค่าปรับเพราะว่าเกิดจากฝนตกน้ำท่วมปฏิบัติงานไม่ได้เป็นเวลาสามเดือนแต่หยิบรายงานประจำวันมาดูเนี่ยปรากฏท้องฟ้าแจ่มใสมันก็คือจะขัดกันอันนี้คือการใช้ความไฮเทคของคอมพิวเตอร์โดยไม่ได้ดูรายละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ควบคุมงานตรงนี้จะต้องละเอียดในส่วนนี้ด้วยนี่ครบกำหนดสัญญาเนี่ยไม่มีการแจ้งปรับนะคะทั้งในกรณีที่งานยังไม่แล้วเสร็จหรือส่งมอบล่าช้าเนี่ย อันนี้มองว่าเป็นการเอื้อนะคะเพราะว่ากรณีที่งานยังไม่แล้วเสร็จเนี่ยแต่เมื่อครบกำหนดอายุสัญญาแล้วเนี่ยตามหลักแล้วจะต้องมีการทำหนังสือสงวนสิทธิ์แล้วก็แจ้งการปรับไว้ชั้นหนึ่งซะก่อนนะคะแต่หน่วยงานไม่ได้ดำเนินการหรือกรณีที่ส่งมอบล่าช้าก็ไม่แจ้งปรับแต่เบิกเงินค่างานให้เขาเต็มจำนวนนะคะ การใช้สูตรสำหรับคำนวณค่า K นะคะไม่ถูกต้องตามลักษณะงานนะคะ ไม่ถูกต้องยังไงนะคะเช่นอย่างกรณีงานซ่อมแซมถนนที่ทำการนะคะในสัญญาแบบเขานำสัญญาแบบปรับราคาได้มาใช้นะคะค่าสูตรนำเป็นนำค่าสูตรที่เกี่ยวกับอาคารชลประทานเนี่ยมาใช้ มาใช้กับงานราดยางถนนแบบเคปซิลนะคะหรือกรณีนำสูตรที่เกี่ยวข้องกับงานดินคือการขุดดินการบดอัดดินเนี่ยมาที่ต้องใช้เครื่องจักรเครื่องมือกลเนี่ยมาใช้กับงานพรามโค้ดหรืองานลาดยางแบบเคปซิลอันนี้เป็นตัวอย่างของจริงที่สตงตรวจพบนะคะคือการหยิบหยิบไม่ถูกต้องมาใช้แล้วตัวนี้ไปกำหนดไว้ในสัญญาด้วย ซึ่งไม่ทราบว่าตรงนี้เล็ดลอดออกไปได้อย่างไรนะคะอาจจะขาดการตรวจสอบหรืออะไร ในอีกหัวข้อหนึ่งนะคะการจัดซื้อจัดจ้างนะคะการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยข้อตรวจพบที่ฮิตอีกข้อหนึ่งก็คือแผนนะคะเรื่องแผนแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็การรายงานผลปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยทางสตงเนี่ยตรวจพบว่าหลายหน่วยงานไม่จัดส่งหรือกรณีจัดส่งก็จัดส่งล่าช้านะคะจะขอเรียนว่าในเรื่องของแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างกับรายงานผลปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยมันเป็นข้อกำหนดนะคะเป็นข้อกำหนดที่หน่วยงานจะต้องดำเนินการเพราะว่ามันอยู่ในประกาศประกาศของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินสองห้าสี่หกให้ทำนะคะไม่ใช่ทางกลุ่มตรวจสอบภายในกำหนดให้ทำนะคะมันเป็นระเบียบใหญ่นะคะระเบียบใหญ่ของคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินให้หน่วยงานจะต้องมีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดซื้อจัดจ้างพร้อมทั้งรายงานผล ในเรื่องของแผนจะต้องส่งภายในวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะคะ หรือส่งเพิ่มเติมภายหลังก็ได้เมื่อท่านได้รับแผนงานท่านก็ต้องทำแผนจัดซื้อจัดจ้างตัวนี้ส่วนรายงานผลการจัดซื้อจัดจ้างนั้นส่งทุกไตรมาสภายในสามสิบวันนับแต่สิ้นไตรมาสจะอยู่ในระเบียบสองห้าสี่หกนะคะท่านสามารถเปิดเปิดดูระเบียบตัวนี้ได้ในเว็บไซต์กลุ่มตรวจสอบภายในนะคะ ทีนี้แผนจัดซื้อจัดจ้างที่ส่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกับส่งให้ทางกลุ่มตรวจสอบภายในเนี่ยมันมีความแตกต่างกันไหมก็จะขอเรียนว่าแผนตัวที่ส่งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตามประกาศตัวนั้นเนี่ยจะเป็นแผนแค่ระบุกว้างๆว่าท่านจะใช้งบประมาณทำอะไรที่ไหนแต่จะไม่มีรายละเอียดแต่แผนที่ท่านส่งให้ทางกลุ่มตรวจสอบภายในจะคล้ายๆ material list ที่ท่านเคยทำก็คือจะประกอบไปด้วยรายละเอียดวัสดุต่างๆที่ท่านใช้ดำเนินการว่ามีอะไรบ้างนะคะซึ่งแผนตัวที่ท่านส่งให้กลุ่มตรวจสอบภายในตัวนี้ไม่ต้องส่งให้สตงนะคะเพราะว่ามันจะเป็นประเด็นให้เขานำกลับมาย้อนมาตรวจสอบท่านเว้นเสียแต่ว่าจะมีสตงบางพื้นที่ขอท่านก็ค่อยส่งแต่ตัวที่เรียนไปเมื่อกี้นี้ตามสองห้าสี่หกเนี่ยท่านต้องส่งเพราะเป็นระเบียบนะคะหรือกรณีสำเนาสัญญาเนี่ยก็เช่นกันหน่วยงานไม่จัดส่งให้สตงนะคะหรือจัดส่งล่าช้าข้อนี้มันจะกำหนดอยู่ในระเบียบพัสดุอยู่แล้วนะคะข้อหนึ่งสามห้าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการพัสดุข้อหนึ่งสามห้าระบุชัดเจนว่า สัญญาที่มีวงเงินตั้งแต่หนึ่งล้านบาทขึ้นไปเนี่ยท่านจะต้องส่งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินและกรมสรรพากรนะคะเพราะตรงนี้เนี่ยสตงเขาจะมาดูว่าในแต่ละหน่วยงานเนี่ยทำข้อผูกพันอะไรบ้างถามว่าถ้าท่านไม่ส่งเขาจะรู้ไหมเขาสามารถตรวจสอบได้จากเงินงวด ที่หน่วยงานได้รับเพียงแต่เขาจะสุ่มตรงไหนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเขาสามารถจะไล่ย้อนท่านได้ในส่วนนี้นะคะ และอีกนิดนึงเกี่ยวกับสัญญาก็คือว่าซึ่งตรวจพบในช่วงหลังเยอะอีกเหมือนกันก็คือการ ติดอากรสแตมป์นะคะติดอากรสแตมป์ภายหลังสำเนาสัญญาเนี่ยปรากฏว่าหลายหน่วยงานนะคะหลายหน่วยงานที่ไม่ได้ติดอากรสแตมป์แต่ว่าเพราะว่าวงเงินมันสูงมันก็จะมีระเบียบอยู่ตัวหนึ่งว่าท่านสามารถใช้วิธีที่อะไรนะไปสลักหลังเป็นใบไอ้นั่นอะที่ไปชำระตรงนั้นตราสารนะคะทีนี้ในส่วนเนี้ยพบว่า หน่วยงานดำเนินการล่าช้าภายหลังจากลงวันลงนามในสัญญาค่อนข้างมากนะคะเช่นสัญญาลงนามตั้งแต่มกรา แต่พอเข้าไปตรวจสอบ อย่างเด็กเราเข้าไปตรวจเนี่ยอย่างมกราสัญญาท่านเซ็นแล้วนะคะเด็กเราเข้าไปพฤษภาอย่างเงี้ยปรากฏว่าการติดไอ้สแตมของท่านเนี่ยเพิ่งจะเริ่มตอนก่อนเราเข้าสักสองสามอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย คืออันนี้นะตรงนี้มันไม่ถูกต้องเพราะว่าเรื่องของอากรสแตมเนี่ยเป็นเรื่องของการเก็บรายได้ของแผ่นดินด้วยและมันควรจะต้องถือเป็นความสมบูรณ์ส่วนหนึ่งของสัญญาเพราะสัญญาใดที่ไม่ติดอากรสแตมเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับหนังสือค้ำประกันที่ไม่ติดตรงนี้มันจะเป็นหลักฐานฟ้องร้องไม่ได้และตรงนี้ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งมันสื่อถึงการหลีกเลี่ยงการนำส่งรายได้ของรัฐด้วยนะคะคือก็มองว่าเออถ้าไม่เข้าไปมันก็คงจะไม่มีการติดใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็ไม่ใช่แต่เราที่ตรวจพบนะคะทางสตงเองก็มีคอมเมนต์ในเรื่องนี้เช่นกัน นี่การจัดส่งประกาศไม่ถูกต้องนะคะ การจัดส่งประกาศไม่ถูกต้องในที่นี้เนี่ยหมายความว่าอย่างกรณีที่เราจัดซื้อจัดหาครุภัณฑ์นะคะจัดหาครุภัณฑ์เช่นจัดหาครุภัณฑ์เกี่ยวกับรถบรรทุกหรืออะไรอย่างเงี้ยการจัดส่งประกาศไม่ถูกต้องในที่นี้หมายความว่าท่านไม่ได้ส่งให้กับผู้มีอาชีพขายโดยตรงไปส่งให้กับ ห้างร้านต่างๆซึ่งเป็นผู้จำหน่ายทั่วๆไปอย่างเงี้ยเช่นกรณีจัดซื้อรถบรรทุกแต่ท่านไปส่งให้กับบริษัทกอไก่วัสดุก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าแล้วรายชื่อที่ท่านส่งอ่ะมีคนที่ เป็นผู้ขายอันนี้โดยตรงไหมไม่มีนะคะมันเหมือนกับว่าท่านทำบัญชีโดยไม่ได้ดูสาระสำคัญในส่วนนี้มันคือมันต้องคำนึงถึงความสมเหตุสมผลของบุคคลบุคคลภายนอกที่จะเข้ามาดูงานในส่วนนี้ด้วย นะคะ หรือมีการรับราคาจากผู้เสนอราคาที่ผิดเงื่อนไขนะคะการรับราคาจากผู้เสนอราคาที่ผิดเงื่อนไขเนี่ยมีหลายๆกรณีเช่นรับราคาจากผู้เสนอราคาที่กำหนดยืนราคาไม่ครบนะคะยืน